สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ปี 2567 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะ นกเปิดไพ่แบบสัตว์ตะวันตกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของชาวราศีสิงห์ก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของคุณค่ะ โอ้ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นไพ่เดอะซันนะคะ ไนท์ถือเหรียญนะ โอ้ โดดเด่นในเรื่องของความรักนะคะ ในช่วงนี้อาจจะคิด อยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเพิ่มหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์มีจิตใจที่ มั่นคง แข็งแกร่งนะคะ ในช่วงนี้นะ พลังงานของคุณค่อนข้างเยอะมาก หมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรอ่ะ คุณมีพลังงานที่จะแบบ จัดการเรื่องราวนั้นๆ รับมือกับเรื่องราวนั้นๆนะคะ นะ ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะ มีโชค นะคะ หรือว่าประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้นะคะ ในช่วงนี้อาจจะกลับมาดูแลตัวเองนะคะ นะ ดูแลสุขภาพ นะ เพราะว่าไพ่ The Sun ใบนี้เป็นพลังงานของ คนที่แบบรักตัวเองนะคะ แล้วก็ รักผู้อื่น พลังงานดีๆจากตัวคุณเนี่ยค่ะ แผ่กระจายไปให้ผู้อื่นคนรอบข้างด้วยนะคะนะ พลังงานของคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ ความสุข สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยดีหมดเลยนะคะนะ โดดเด่นนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้มีในเรื่องของความรักเนาะ ถ้าเกิดมีหุ้นส่วนในเรื่องงานก็จะได้หุ้นส่วนที่ดีนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความรักด้วยนะ ความรักมีเกณฑ์ที่ จะสมหวังนะคะ ในช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ ในเรื่องของความรัก ชาวราศีสิงห์10 ดาบ สถานการณ์ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้นะคะ คนไกล คนที่เดินทางบ่อยนะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้าน ภาษาด้านการเดินทางนะคะ เนาะ คนที่รักสุขภาพก็ได้ ชอบความเร็วอะไรอย่างเงี้ย คือ ในช่วงนี้นะพลังงาน10ดาบขึ้นมาเลย8ดาบเนี่ย น่าจะแบบไม่ได้คุยกันแล้วหรือเปล่านะคะชาวราศีสิงห์จบกันไปแล้วไหมเนาะ เป็นคนที่คุณยังรักยังผูกพันนะคะหรือตัวเขาเองก็ยังรักยังผูกพันกับคุณมากๆเนาะ เป็นในลักษณะของรักแท้ด้วยนะคะคนคนนี้นะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมานะเนี่ยเพราะว่าขึ้นไพ่เดอะซันอะเดี๋ยวขอขยายนะคะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะในช่วงนี้ High Priestess นะคะ10ไม้เด็กถือกระทาแล้วก็7เหรียญนะคะการรอคอย ความรักนะคะที่ยังมีความรู้สึกถึงกันนะนกมองว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะคุณทั้งคู่ก็ รักกันนะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้แต่อาจจะเป็นอะไรที่ยังดูไม่ชัดเจนแล้วก็จบกันไปไหมเพราะความไม่ชัดเจนหรือว่า ทำอะไรกันลับหลังอะเกิดขึ้นได้นะคะอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความลับกับคุณนะคะทำให้คุณเจ็บทำให้คุณต้องจบกับความสัมพันธ์ก็ได้นะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาววันจันทร์ชาววันอาทิตย์ก็ได้เนาะมาดูซิ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะเวลานี้ คือตัวเราเองรักเขานะคะทนุถนอมหัวใจเขาใส่ใจเขาดูแลเขาอย่างดีอะแต่เขาน่าจะแบบ ขอดูซิเป็นความรักที่ ทั้งดึงดูดแล้วก็เจ็บปวดจริงๆนะคะ หมายถึงนกมองว่าเขาอาจจะแบบเพิกเฉยกับคุณอะนะ ขึ้นไพ่ใบนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนกมองว่าในเวลานี้นะคะ เขาก็ยังคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณเป็นความรักที่มีทั้งความรักแรงดึงดูดแล้วก็ความเจ็บปวดอยู่ในนั้นนะคะเดี๋ยวนกขอขยายไพ่เดวิลใบนี้นะคะ ทำไมต้องแบบเจ็บด้วย ไพ่เดทบางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆของฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ทั้งเจ็บทั้งดึงดูดก็คือ เขาทอดทิ้งคุณอะนะเขาทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวนะคุณอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาได้ด้วยนะคะ นั่นแหละบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าของเขานะคะที่ทำให้มีปัญหากันไปเนาะถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็คือเขาทำอะไรบางอย่างให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกนะคะเนาะ คนคนนี้อาจจะเคยหายไปจากคุณแล้วก็กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้พลังงานชาวธาตุดินขึ้นมานะคะพฤษภกันมังกรเนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อยากเริ่มใหม่ค่ะ ยังอยากให้คุณให้โอกาสยังอยากให้คุณเปิดใจ ยังสนใจชีวิตคุณยังส่องยังดูนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย น้องมองว่าเขายังไม่ได้ปล่อยคุณออกจากใจนะคะยังมีทั้งความรักความคิดถึงอยู่ในนั้น ทั้งหมดนะคะ เขารู้สึกได้นะว่าสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาอะ เขาสัมผัสได้นะ มาดูซิว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะคะชาวราศีสิงห์ เขายังอยากที่จะพูดคุยกับคุณนะคะเขาติดที่ ตัวตนของเขาค่อนข้างที่จะฟอร์มเยอะนะคะไม่ยอมนะ เจ็ดดาบมีเรื่องของบุคคลที่3ได้นะคะความสัมพันธ์นี้ความไม่ไว้ใจหรือการทำอะไรกันลับหลัง คนคนนี้อาจจะรักอิสระมากๆนะคะขึ้นไพ่เดอะฟูลนะในความสัมพันธ์นี้แล้วก็อยากจะควบคุมความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของบุคคลที่3สถานการณ์ ก็ได้นะที่เป็น3ดาบเนี่ย บุคคลสถานการณ์ต่างๆนะคะที่ทำให้คุณและเขาอะต้องถอยห่างกันไปนะคะในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ โอ้ การที่คุณไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาแล้วเขาก็หนักเหมือนกันนะ Tower มันเป็นอะไรที่เขาก็ช็อกที่เขาก็เจ็บ เขาคงไม่คิดว่าคุณจะถอยห่างเขามานะคะชาวราศีสิงห์ เขาจะมาตามคุณนะคะคนคนนี้นะ ก็คืออย่างที่บอกแหละว่าอาจจะเป็นในลักษณะของ รักสามเศร้านะคะหรือไม่ใช่ก็ได้นะก็ลองดูแต่นกมองว่า ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไหนเขาจะมาตามคุณเพราะว่าเขายัง ติดตามชีวิตของคุณนะคะคุณยังเป็นคนที่เขาต้องการอยู่เขายังแบบเสพติดคุณมากๆนะคะนะ คุณยังเป็นคนที่แบบที่เขาสนใจอ่ะ คิดถึงชาวราศีสิงห์หนักมากนะคะคนคนนี้10ถ้วยเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะหรือไม่งั้นเขาก็อาจจะ นั่นแหละมีครอบครัวแล้วก็ได้เนาะ คิดถึงค่ะอยากเริ่มใหม่ยังรู้สึกว่า ยังมีไฟแห่งความปรารถนากับชาวราศีสิงห์มากๆอยาก action อยากเข้าหานะคะขอดูไพ่ High Priestess หน่อยคืออะไรคะ9ถ้วยคิดถึงเป็นไพ่ของความผูกพันความคิดถึงความสุขต่างๆที่เคยได้อยู่กับชาวราศีสิงห์ค่ะ เนี่ยมีแต่ไพ่ของความสุขนะ แล้วการที่เขานิ่งนี่แบบมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะสำหรับเขานะการที่เขานิ่งคือเขาแบบ ทรมานมากๆนะคะเพราะว่าเขาคิดถึงแต่เขาทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ บางคนนะคะไม่คุยกันก็เพราะความเห็นแตกต่างกันนะคะ เขาโหยหาคุณหนักมาก แต่นกมองว่าเขาไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะไพ่สองดาบ The Moon ยังรักยังสิเนหายังคิดถึงนะคะฝันถึงชาวราศีสิงห์ได้ด้วยนะคะคนคนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วตัวของชาวราศีสิงห์ล่ะคะเป็นยังไงบ้างคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคนนี้หกถ้วยยังคิดถึงค่ะ ยังคิดถึงยังผูกพันเช่นกันนะคะ คุณยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะแม้ว่าลึกๆมันจะเจ็บแต่คุณรู้สึกว่าทำไมมีแรงดึงดูดกับคนคนนี้มากๆนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นม่ายนะคะหรือตัวคุณเองก็ได้นะชาวราศีสิงห์ คุณยังรอค่ะคุณยังรอ เขาคนนี้ คุณยังอยากที่จะพยายามทำให้ดีที่สุด ในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณก็นิ่งเหมือนกัน คุณรอดูว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะ จะติดต่อมาไหมเขายังรักเราอยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ยแต่ชาวราศีสิงห์อะคุณยังรักเขานะ ยังรักยังรอพยายามที่จะให้เวลาและยังอยากให้โอกาสเขาด้วยนะคะนะเจ็ดไม้เนี่ยคุณอาจจะเคยเห็นสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้คุณช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะคุณก็เห็นนะคะสิ่งดีงามต่างๆที่เขาเคยทำให้กับคุณน่ะ สามไม้การรอคอยความหวังนะคะ ก็มองว่าชาวราศีสิงห์ก็ยังนึกถึงคนนี้นะคะนึกถึงมากๆเลยนะคะ มาดูค่ะเขาจะทำอย่างไรคะชาวราศีสิงห์ Emperor นะคะ มี ชาวราศีเมษขึ้นมา ธาตุลมเมถุนตุลกุม นกไม่เห็นไพ่ที่แบบว่า โอเคแหละ10ดาบ แฮงแมนอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาก็จริงแต่นกยังเห็น ความรู้สึกที่เขายังอยากพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่นะบางคนจบแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอีกนะคะ บางคนต้องนิ่งกันไปก่อนนะคะเพื่อที่จะได้กลับมาคุยกันในช่วงเวลาที่เหมาะสม นกมองว่าเขายังติดตามชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่เขาจะติดต่อมาโดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะคุณอาจจะคิดว่าเนี่ย เขาไปจากคุณแล้วเขาคงไม่มาแล้วอะไรอย่างนี้นะ แต่จริงๆไม่นะคะ เขาจะกลับมาจนคุณแปลกใจอะนะคุณไม่คาดคิดเลยว่าเอาคนคนนี้จะกลับมาอยู่หรออะไรอย่างเงี้ยคุณ เนี่ยค่ะเขายังนกว่าคุณทั้งคู่ยังไม่ได้ปล่อยความรู้สึกไปจากกันนะยังจับมือกันไว้แน่นเลยจะมีการได้เริ่มต้นใหม่นะคะคนคนนี้ยังรักยังผูกพันกับคุณมากๆนะคะ เขายังโอบกอด ความสัมพันธ์นี้ไว้นะไม่ปล่อยนะคะ เนาะลึกๆคุณอาจจะรอนะ นกมองว่าเขายังไม่ไปไหนจากคุณน่ะคุณยังเป็นคนสำคัญนะคะมันยังมีการที่แบบ เนี่ยค่ะไพ่ใบนี้ก็เหมือนเสพติดอะเนาะ ยังรักยังคิดถึงยังผูกพันนะคะ คุณยังคือคนที่ดีที่สุดนะไพ่ใบนี้ก็คือเขายังไม่ได้ไปไหนจากคุณเห็นไหมคะยังยืนอยู่ตรงนี้คือยังมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นน่ะนกมองว่าการห่างกันไปครั้งนี้อาจจะเป็นการห่างกันชั่วคราวนะคะมันไม่ได้จบกันเพราะว่า อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องห่างเนาะ ห่างกันด้วยหน้าที่ภารกิจบางอย่างนะคะหรือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาจะต้องแบบ ห่างกันไปนะคะเพื่อได้เรียนรู้หัวใจตัวเองนะ ไพ่ของการติดต่อสื่อสารขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะความคิดถึงการที่เขาอยากจะกลับมา ขึ้นมาเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ไม่ต้องคิดเยอะนะคะคนคนนี้ยังไงก็กลับมาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ขออภัยนะคะโดนกล้องเนาะ ชาวราศีสิงห์มาดูแนวโน้มค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ เนี่ยต่างคนต่างยังคิดถึงกันเนาะช่วงที่แบบไม่สบายช่วงที่แบบ เป็นอะไรก็ตามอ่ะมันยังมีความห่วงใยหรือว่านึกถึงช่วงเวลา ที่แบบ อีกฝ่ายหนึ่งไม่สบายดูแลซึ่งกันและกันหรือเป็นช่วงเวลาที่อยู่เคียงข้างกันนะคะ หรือนะคะไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงยังโหยหาซึ่งกันและกันต้องการกันและกันอยู่นะคะนกมองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไงก็ตัดไม่ขาดนะคะ ตัดไม่ขาดยังต้องแบบ ยังไม่ปล่อยกันนะยังไม่ยอมอะค่ะ นะในความสัมพันธ์นี้ เนี่ย มีแต่ไพ่ห้าไม้สองดาบขึ้นมาอีก ยังคิดถึงอะนะ ก็มองว่า แนวโน้มคือได้กลับมาเยียวยา หัวใจความรู้สึกของกันและกันอย่างแน่นอนนะคะ นะขึ้นไพ่เดทนะคะพ่อไม้แม่ไม้ชาวต่างชาติหมอแพทย์นะคะ คนในเครื่องแบบอาจจะต้องจบกันไปก่อนนะ จบกันไปก่อนนะคะ นิ่งกันไปก่อนเดี๋ยวเขาจะ action มา เจ็ดดาบ เนี่ยสิ่งที่คุณเคยทำร่วมกันความผูกพันต่างๆนะคะขอดูเจ็ดดาบ ห้าดาบในวันที่คุณถอดใจไม่รอเขาแล้วจริงๆไหมนะเขากลับมาค่ะเขากลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณค่ะเขากลับมาอยากที่จะ ครอบครองหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่งเขาปล่อยคุณไปไม่ได้จริงๆนะคะเนาะเนี่ยจะกลับมาชัดเจนได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะ มาดูไพ่แนะนำหน่อยว่าไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ หกถ้วยนะคะการกลับมาของคนเก่าๆนะคะหรือรักต่างวัยนี่แหละนะ High Priestess อย่างที่นกบอกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นะ สามไม้ การได้กลับมาคืนดีกันหนึ่งเหรียญ สามดาบ ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนนะคะจบกันไปด้วยเรื่องอะไรนะคะมีปัญหากันด้วยเรื่องอะไรคุณทั้งคู่จะยังได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะคะขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามกันก่อนได้นะคะสวัสดีค่ะ